จับฉ่าย Channel วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะ เป็นฝรั่งเป็นชาวอเมริกัน อเมริกันไนซ์ ลองเดิน
ร้านเอ่อร้านชานมไข่มุกที่เราจะไปเนี่ยค่ะ จากมาเล่นปัสเนี่ยก็คือเดินตรงมาเลียน
มาเล่นพลัส
เลียนพลัส พอผ่านธนาคารมาเสร็จแล้วก็เดินตรงมาเลยนะคะ พอเดินตรงมาเรื่อยๆก็จะถึงเลย คุณแม่นะคะ ไปช็อปร้านไทยมา เต็มกระเป๋าตุงไปหมด
คุณแม่ไม่ไม่มีแค่นั้นนะคะแม่มีนี่ด้วย
คุณแม่มีมาม่า มีมาม่าอยู่ในแจ็คเก็ตหมายความว่าอะไรอะคะ
แม่มีมาม่าด้วย มาม่าของใคร Who's belong to Oh. It's hers.
Oh, you like this tom yum?
My favorite. แล้วนี่ก็จะเป็นโซนของ Walking Street ที่เรายังต้องใส่หน้ากากกันอยู่
ใช่
มาขอโปรโมทร้านสามีก่อนร้าน
อ้าว
ร้านร้านสามี
ร้านสามีคุณแม
ถ้ามามิวนิก่มากินได้เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันปะ Bubble tea ถึงแล้วร้านนี้เพิ่งเปิด
ร้านแรก
เรามากินร้านแรกกันก่อนร้านนี้เพิ่งเปิดได้มาสองปีแล้วมั้ง
ค่ะ
เข้าไปดูกัน
Thailand.
Thailand.
Hier, nimm mal. Nimm mal, seht ihr, eine Farbe. Hier, von Haus. Nimm mal ein Stück.
Danke.
Du nimm ein gelbe. Ich liebe, ich liebe Thailand.
Danke. Dankeschön.
Ich liebe Thailand.
Ja?
Ich liebe vietnamesisch Essen.
Ja, Thai, Thai.
น้องก็คือพูดเยอรมันไม่ได้ก็คือปล่อยแม่
Bei Dachaustraße in Imbiss, ne?
อ่ะฮะ
ไป
ครัวครัว
ครัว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 ไทย
ครัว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 ไทย oder oder Schwabthaler Untenkeller
ป่าป่าเนาเออ อย่ารัชดาอร่อย
Ratschala. Ja, nur so, mehr nicht hier.
ร้านอาหารไทยที่มิวนิกนะคะ อร่อยมากร้านรัชดาค่ะ
ที่รัชดาอ่ะเราอาจจะพาไปใหม่
Äh, mehr nicht hier.
มาเดี๋ยวพาไปกิน
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
Ja, mehr nicht hier, hier mehr nicht.
Here, look at her. So do you want it sweet?
Sweet.
Sweet home Alabama.
It's a pandemic.
อันไหนแม่เช็คให้ดูหน่อยอะ <laughs>
เราจะเมาชานม
ค่ะ
ได้มาแล้ว
ชานมไข่มุกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินแอชลี่เอ่อ
เดี๋ยวเรา พาเดินไปที่ Hofgarten
ใช่ ซึ่งนิกไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่าก็ตามเขาไป
อยู่ตรง Odeon Plus เดินเลยไปอีกนิดนึงอีกประมาณ ห้า นาที แล้วมันจะอยู่ใกล้ๆ English Garden ตรงนั้นสวย มากกอไก่ล้านตัว
เดี๋ยวเราไปดู
How to eat bubble tea.
อุ้ย
Where are we?
Odeonsplatz.
Odeon Plus
ข้างหลังคืออะไรอะคะ
um Odeon Plus
อ๋อ
ข้างหลังเขาเรียกว่าอะไร ลืมว่ะ
แล้วตึกเหลืองนี่คืออะไรอะคะ
อย่าถามเยอะ ความรู้น้อย
What is this uh park called again? Hofgarten. Hofgarten.
Hofgarten.
Hofgarten. Hi. อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อร่อย อร่อย
อร่อย
มา จะจบจบรายการได้แล้ว
โอเค ไปจบรายการ
จบรายการคือเดินมาไกลมาก
แล้วเราก็มานั่ง
เดินกันมาไกลมากเราหมดก่อนนิกกี้มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ยอมดื่มเลย
อันนี้ก็คือ save ไว้
ถ้างั้นขอจบรายการเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ ไป
ครั้งหน้าเจอกันใหม่
ที่
ที่ไหนเดี๋ยวว่ากัน
จับฉ่าย
<laughs>
ไปก่อนนะ
บาย
บา
บายแอชลีย์
ย แอชลีย์ bye bye.